สบายดีนะครับพัดดรอยแซนครับ เห็นความแตกต่างของ Samsung Galaxy S24 Ultra ทั้ง 2 เครื่องนี้ไหมครับ นี่เลยครับขวามือมันคือ One UI 7 ครับมาแล้วนะครับ มาสักทีหนึ่ง <laughs> แต่ว่าต้องบอกเลยหลังจากอัปเดตไปแล้วนะครับ เห็นเลยว่า UI ครับมีความสวยงามลื่นไหล smooth กว่าเดิม widget ที่ออกแบบมาใหม่อย่างดีครับ ย่อขยายปรับไซส์ได้หลากหลาย โฟลเดอร์แอปใหม่ครับ สามารถกดเปิดแอปจากตัวโฟลเดอร์ได้เลย ไม่ต้องกด 2 ต่อ หรืออยากได้หน้าจอ clean clean minimal นะครับ ตามเทรนด์ก็สามารถกดค้างแล้วเลือกตั้งค่าปิดป้ายแอปทิ้งไปได้เลย นี่ไม่มีเทคมารบกวนแล้ว แต่อย่างหนึ่งที่ S24 Ultra นะครับ อัปเดต One UI 7 แล้วมี แต่ฝั่งของ S25 Ultra ไม่มีนะครับ นั่นก็คือ ปากกา S Pen Bluetooth ครับ ฟีเจอร์ยังอยู่ครบครับ Air Action คุณสามารถจะใช้ S Pen เป็นชัตเตอร์ถ่ายภาพได้ครับ สลับกล้องได้ กดชัตเตอร์ถ่ายภาพได้ ว้าว ซึ่งอันนี้ S25 Ultra ไม่มีครับ ก่อนจะพาไปดูความเปลี่ยนแปลงและความน่าใช้ของ One UI 7 นะครับ ขอไปที่เรื่องแรกก่อนที่หลายคนถามและคุยกันนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มต่างๆ ตอนนี้อัปเดตไปแล้วนะครับ ตัวกล้องใหม่เป็นยังไงบ้าง ถ่ายรูปดีขึ้นกว่าเดิมไหม skin tone สีสันออกมาโอเคหรือเปล่า จากที่ไปลองมาครับ โทนสีภาพก็จะเป็น mood and tone สไตล์เดิมอยู่นะครับ มีอาการติดเหลืองบ้างเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดพูดถึงการถ่ายภาพ portrait นะครับผมหน้าแบบ skin tone พวกนี้ เอาจริงก็ดูเหมือนว่ามีการพยายามเกลี่ยเรื่องของผิวนะครับ ให้มันดูดีดู smooth ขึ้นหน่อยหนึ่ง ไม่ดูเหมือนกับธรรมชาติทำร้ายเหมือนกับตอนที่ S24 Ultra ออกมาแรกๆครับดูจากตัวภาพ portrait นะครับเราลองกดมาทั้งระยะ 3 เท่านะครับ การตัดขอบเป็นยังไงบ้าง สีผิว skin tone โอเคไหมนะครับ มีบางช็อตที่ลองถ่ายย้อนแสงมาให้ดูด้วยนะครับเรียกว่าพยายาม test หลายๆซีนเลยว่าอัปเกรดแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนไหนบ้าง ลอง test ภาพจากกล้อง Ultra Wide นะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูเซตนางแบบชัดๆเลยนะครับผมว่าเฮ้ยสีผิว skin tone รวมๆแล้วมันดูดีขึ้นไหมเพื่อบางทีถ่ายมาแล้วต้องคอยกังวลว่าต้องมาเปิด beauty เปิดอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า หรือมาเกลี่ยหน้าทีหลัง อันนี้บอกเลยว่าทั้ง 2 เครื่องนะครับ เราไม่ได้เปิด beauty เลย beauty เป็นศูนย์ครับเพื่อให้ดูว่าตัวเนื้อไฟล์ที่ได้จากซอฟต์แวร์กล้องตรงๆเนี่ยเป็นยังไง เห็นหลายคนในกลุ่มก็เม้นกันนะครับว่าเหมือนเรื่องกล้องจะดูดีขึ้นด้วยนะครับ เช่นเดียวกับระยะซูมที่เห็นว่าตอนนี้ซูม 3 เท่า 5 เท่า แล้วก็ 10 เท่าเนี่ยเหมือนจะคมกว่าเดิม แล้วก็ลอง test มาให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ยังให้ลองดูแล้วกันนะว่าถ่ายมาแล้วเฮ้ยมันดูคมขึ้นไหมรายละเอียดดีขึ้นจริงอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า ซึ่งอันนี้คอมเมนต์จากพนักงานในออฟฟิศของเรานะครับ จากที่ลองมาไล่ดูกันแล้วเนี่ยเฮ้ยบางช็อตบางซีนมันก็ดูดีขึ้นนะครับ มีความแตกต่างแหละ แต่บางซีนเอาจริงก็ดูยากนะครับ แต่รวมๆก็ถือว่าดูดีขึ้นก็โอเคแล้วครับ ไม่ใช่ออกมาอัปเดตแล้วแย่ลงถูกไหม นะครับ อ่ะลองเดินไปเดินตาม จะลองเช็คแสงครับ ถ้าเกิดว่า สภาพออกแนวแบบกึ่ง HDR สว่างๆ ย้อนแสงแล้วโอเคหรือเปล่าทั้ง3รูป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Bean Boy Cafe นะคะ ค่ะ วันนี้มาทดลองใช้ Samsung ถ่ายนะคะ ค่ะ เราเป็นประมาณนี้นะคะ
ตอน S25 Ultra นะครับ ออกมาเฮ้ยภาพ skin tone ดูดีขึ้น ไม่ธรรมชาติเกินไป สีผิวมีความอมชมพูมากขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องของ skin tone เปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ หลังจากอัปเดต One UI 7 แล้ว เมื่อเรามาเทียบ S24 Ultra กับ S25 Ultra นะครับ จากภาพนะครับสังเกตเห็นได้ง่ายเหมือนกันว่า Mood and Tone ของสีอ่ะไม่ได้เหมือนกันนะครับ คือตอน S25 มันจะมีเรื่องของ tint หรือว่าลักษณะของโทนสีที่จะมีติดแดงติดม่วงมากกว่าตอน S24 Ultra เพราะฉะนั้นเรื่องของสีผิวมันก็จะมีอาการอมชมพูให้เห็นได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็การอัปเดตตัว One UI 7 เนี่ยไม่ทำให้โทนสีภาพของตัว S24 Ultra เปลี่ยนไปหรือมีความใกล้เคียงกับ S25 Ultra นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คาดว่าส่วนหนึ่งน่าจะมาจากเรื่องของตัวชิปเซ็ตประมวลผลนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนั่นแหละ แล้วก็แอบคิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดคุณใช้ S24 Ultra มานานๆนะปีหนึ่งอะโทนสีภาพประมาณนี้นะครับ อยู่ดีอัปเดต One UI ปุ๊บโทนสีเปลี่ยนไปเลยเนี่ย ผมว่าต้องมีคนบ่นแน่นอนว่าทำไมถ่ายออกมาแล้วภาพสีไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นครับตอนที่ S25 Ultra ออกมาแล้วใครที่เล็งว่าเฮ้ยโทนสีมันดูสวยดี เราชอบโทนแบบติดชมพูมากกว่านะครับแล้วคิดว่าตอน One UI 7 มากับ S24 จะได้โทนสีภาพใหม่แบบนี้ อันนี้คือต้องตัดสินใจแล้วแหละว่า ชอบโทนสีภาพประมาณไหนเสร็จแล้วจะต้องเปลี่ยนจาก S24 ไป S25 แล้วหรือยัง นะครับ อ่ะลองเดินไปเดินตาม จะลองเช็คแสงครับ ถ้าเกิดว่า สภาพออกแนวแบบกึ่ง HDR สว่างๆ ย้อนแสงแล้วโอเคหรือเปล่าทั้ง3รูป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Bean Boy Cafe นะคะ ค่ะ วันนี้มาทดลองใช้ Samsung ถ่ายนะคะ ค่ะ เราเป็นประมาณนี้นะคะ
แต่อันนี้ไม่ได้มาขายของว่าต้องเปลี่ยนมือถือใหม่นะครับ เพราะจริงๆแล้วจากที่เราลองเล่นมาเจ้าตัวของ S24 Ultra หลังจากอัพ One UI 7 ไปแล้ว โอ้โห ได้ฟีเจอร์ใหม่มาเหมือนอัพแล้วกลายเป็นเครื่องใหม่เลย เพราะถ้าเกิดดูจากหน้าจอการใช้งาน UI ต่างๆครับ อันนี้คือเห็นตั้งแต่หน้าแรกเลยอะว่าในส่วนของพวกไอคอนนะครับ widget การใช้งานความลื่นไหลเนี่ยแตกต่าง เรียกว่าจากสมัยก่อนนะครับที่แบบว่าอัปเดตแล้วเฮ้ยเดี๋ยวต้องเคลียร์เครื่องใหม่ก่อนนะ <laughs> Factory Reset เครื่องจะลื่นๆ อันนี้ไม่จำเป็นครับ แม้ว่าตัวอัปเดตจะมีขนาดใหญ่บิ๊กบึ้ม5 GB ครับ อัปเดตเสร็จแล้วความลื่นไหลทุกสิ่งอย่างครับ ดูเนียนตาอารมณ์เหมือนกับเราซื้อเครื่องใหม่เลย เพียงแต่ว่าไม่ต้องมา set up นะครับ เพราะว่าเหมือนกับตัว ROM ทำมาได้ดีมากๆครับ เรื่องของการเอาข้อมูลเก่าๆ sync กลับมา แล้วก็การจัดการแอปพลิเคชันครับทำให้อัปเดตเสร็จปุ๊บพร้อมใช้งานครับ ข้อมูลเก่าอยู่ครบไม่ต้องล้างเครื่องกันแล้ว และนี่คือหน้าจอ Lock Screen ใหม่ครับที่สามารถปรับแต่งได้เยอะขึ้นมากับ One UI 7 นะครับ ถ้าเกิดเราลองเลือกรูปภาพมาเป็นตัวของ Wallpaper หรือว่าตัวหน้าจอ Lock Screen นะครับ ให้กดที่ปุ่มซ้ายล่างมันจะเป็นไอคอนที่เรียกว่าแนะนำอันนี้พอกดปุ๊บ เราไม่ต้องมานั่งคิดหรือว่าแต่งเองครับ AI ช่วย gen ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับนี่ครับจะเห็นว่ามีทั้งแบบที่มีเฟรมให้นะครับกับเจ้ามณีแมวออฟฟิศของเรานะครับหรือเลือกปรับพวกไอคอนนาฬิกาต่างๆ แบบนี้นะครับนี่สามารถเลือกใช้งานได้เลย อย่างเช่นอาจจะเลือกตัวนี้มานะครับ ถ้าเกิดเราเลือกใช้แบบแรกนะครับ อยากจะเปลี่ยนอยากจะปรับอะไรเพิ่มเติมก็สามารถนะครับปรับแต่งพวกสีกรอบต่างๆได้ด้วย แล้วก็ตัว widget บนหน้าจอ Lock Screen ครับก็สามารถใส่เพิ่มได้หรือจะเลือกปรับย้ายตำแหน่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ เพิ่ม widget เข้ามาอยากได้อะไรเพิ่มก็ใส่เข้ามาได้เลย แต่นี่เดี๋ยวขอแถม trick การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เห็นหลายคนไปบ่นในกลุ่มว่าอัปเดตแล้วไม่คุ้นกับหน้าจอหรือบางเมนู อย่างเช่นเรื่องของตัวแถบแจ้งเตือน แล้วก็ตัวของ Quick Setting ที่ตอนนี้มันแยกฝั่งซ้ายขวา จากเดิมที่ปัด 2 ครั้งก็สามารถตั้งค่าได้แล้วนะครับ วิธีการครับไม่ได้ยากเลย เลื่อนตัว Quick Setting มาจากมุมขวาบน กดที่ตัวดินสอนะครับ และเลือกการตั้งค่าแผงที่มุมซ้ายบนนะครับ ถ้าเกิดเลือกแยกจะเป็นการแบ่งซ้ายขวาของ One UI 7 ถ้าเกิดเลือกรวมกันนะครับ ก็จะเหมือนกับตอน One UI 6 เลย ก็คือปัดลงมา 1 ครั้งเป็นการแจ้งเตือน ปัดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น Quick Setting แล้วก็จะมีตัวหน้าต่างแอป หรือว่าตัวของแอป Launcher นะครับ เวลาปัดจากล่างขึ้นบนมา บางคนอาจจะงงว่าทำไมแอปมันเป็นแบบปัดขึ้นนะครับ อันนี้เหมือนกับเป็นสไตล์ของตัว Pixel ของ Android นะครับ ถ้าเกิดอยากได้การเลื่อนดูทีละหน้าแบบปัดซ้ายเหมือนเดิมเนี่ย ก็ไปที่ตัวของ 3 ปุ่มมุมขวาล่างครับ แล้วก็เลือกตรงปุ่มเรียง เปลี่ยนจากลำดับตัวอักษรเป็นจัดลำดับด้วยตัวเองนะครับ คราวนี้แหละมันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบเดิมแล้วนะครับ คือเลื่อนดูแอปซ้ายขวาปัดแนวนอนได้ตามปกติ คราวนี้มาลองดูฟีเจอร์ใหม่ๆที่ได้จากการอัปเดต One UI 7 ให้กับ Samsung Galaxy S24 Ultra กันบ้างนะครับว่าได้มาครบไหม อย่างแรกคือส่วนของตัว Now Bar ครับนี่ถ้าเกิดเราปิดหน้าจอไปนะครับ Activity ไหนที่เราเปิดใช้งานกันอยู่นะครับแอปพลิเคชันบางตัวที่รองรับ ก็จะมีส่วนของ Now Bar โผล่มาด้านล่างแบบนี้ครับ อย่างอันนี้คือ YouTube นะครับ กดครั้งหนึ่งเพื่อขยายได้ครับ ถ้าเกิดเป็นพวกเครื่องเล่นเพลงก็จะมีหน้าปกเพลงแบบนี้ อันนี้ก็เป็น YouTube ก็จะมีส่วนของตัวปกคลิปนะครับขึ้นมาให้ดูประมาณนี้นะครับ นี่ ก็อีกทีนึงเข้าแอป แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นอยู่ ย่อลงมา ก็อาจจะมีหน้าต่างเล็กตรงนี้ แล้วก็มีส่วนของตัวควบคุมด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับ นี่คือส่วนของตัว Now Bar ซึ่งตัว Now Bar นะครับรองรับหลายแอป ถ้าเกิดมีการแจ้งเตือนจาก Google ก็สามารถเลือกปัดสลับนะครับ เลื่อนดูการแจ้งเตือนได้ด้วย ส่วนอีกหนึ่ง Now นะครับที่ตอน S25 เราได้ลองเล่นกันก็คือ Now Brief ปรากฏว่าอัปเดตแล้วตัวนี้จะไม่มี Now Brief มานะครับ ซึ่งตัว Now Brief เนี่ยหลักๆ ก็จะเป็นการแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ สภาพอากาศในแต่ละวัน หรือกิจกรรมที่จะมีในวันนั้นๆนะครับ ส่วน Galaxy AI และก็ Gemini ครับ รอบนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาครับ ฟีเจอร์ที่เราเห็นตอนนั้นและอยากใช้งานสำหรับ Gemini ครับรอบนี้เรากดปุ่ม power ค้างเอาไว้นะครับ ก็จะมีขึ้นมาเลยกับ Ask Gemini ตัวนี้คือสามารถพูดคุยสอบถามได้แบบเรียลไทม์ทันทีเลยนะครับ ซึ่งความแตกต่างของ Gemini บน Samsung นะครับกับ Android ค่ายอื่นก็คือ ตอนนี้มันสามารถทำงาน cross app ได้แล้ว เราสามารถสั่งให้ Gemini ไปหาข้อมูล เสร็จแล้วก็สรุปไปอยู่ใน Samsung Note หรือว่าเอาไปใส่ใน Google Calendar เพื่อเป็นการแจ้งเตือนได้ด้วยลองดูเลยนะ ฝากหาสูตรทำแกงเขียวหวานอร่อยๆแล้วก็ list ทั้งหมดใส่ Samsung Note แล้วก็แจ้งเตือนให้ไปซื้อของมาทำกะเพราเอ้ย มาทำแกงเขียวหวานด้วย
บันทึกสูตรแกงเขียวหวานลงใน Samsung Note แล้ว และตั้งการแจ้งเตือนให้ซื้อของมาทำกระเพราและทำแกงเขียวหวานแล้วค่ะ
อ่ะทำสองอย่างเลย <laughs> นี่ครับจะเห็นว่า Gemini ของตัว Samsung เนี่ยมันลิงก์กับแอปพลิเคชันอื่นๆครับเราสามารถสั่งงานทีเดียวแล้วก็ให้มันจดให้มันโยกย้ายโอนข้อมูลไปแอปอื่นๆ เพื่อเราสามารถใช้งานต่อได้ง่าย หรือถ้าเกิดว่าใครว่างๆเหงาๆนะครับ อยากหาคนคุยด้วย และกลัวมิจฉาชีพ เรียก Gemini Live ดีกว่าครับ คุยได้ทุกเรื่องครับ สวัสดีวันนี้เป็นยังไงบ้าง อากาศเมืองไทยร้อนอะ
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้คุยกันนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ อากาศร้อนจริงๆด้วยค่ะ แต่ฉันชอบอากาศแบบนี้นะคะ คุณอาจอยากคุยเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ หรืออยากให้ฉันแนะนำอะไรให้ไหมคะ
คุณชอบอากาศร้อนแบบนี้คุณมาจากยุโรปหรือเปล่าเนี่ย คนไทยคนบ่นว่าร้อนหมดแล้วอะ
ฮ่าฮ่าไม่ใช่ค่ะ ฉันเป็น AI นะคะ แต่ฉันเข้าใจว่าคนไทยอาจจะไม่ชอบอากาศร้อนมากนัก แต่ละคนก็มีความชอบต่างกันไปนะคะ คุณชอบอากาศแบบไหนคะ
ก็ชอบเย็นๆหนาวๆไง ฝนตกก็ยังดีหน่อยตอนนี้มันร้อนเกินไป
เข้าใจเลยค่ะ อากาศเย็นๆ สบายๆ นี่มันดีจริงๆ เลยนะคะ แต่ฝนตกก็ดีไปอีกแบบ ช่วยให้คลายร้อนได้บ้างเนอะ ว่าแต่คุณมีวิธีคลายร้อนยังไงบ้างคะ เผื่อฉันจะเอาไปใช้บ้าง
มันชวนเราคุยด้วยนะ ไปเรื่อยเลยอ่ะเนี่ยครับก็คือใครอยากหาคนคุยหาเพื่อนคุยครับ <laughs> Gemini Live ครับพร้อมคุยถ้าเกิดเรียกสมัยก่อนที่เป็นพวก AI Chatbot อะไรเวลาคุยเนี่ยมันจะเป็นแบบถามคำตอบคำนะครับไม่ได้มีมาถามกลับหรือชวนคุยด้วยแต่นี่คือ Gemini Live ครับชวนเราคุยด้วยถามทุกเรื่องเอ๊ะ ว่าแต่ทำไมมันต้องอยากดูข้อมูลเราด้วย หรือบางทีนะครับมีเวลาไม่พออยากฟังอยากดูจะเป็นรายการยาวๆพอดแคสต์หรือแม้แต่ตอนที่แจ็คสันมาโหนกระแสกับพี่หนุ่มนะครับเราก็เข้าไปดูโอ้โห ชั่วโมงกว่าแน่ งั้นกด Gemini เลยแล้วกัน ฝากสรุปคลิปนี้ให้หน่อยสิมันยาวเกินไม่อยากดูตอนนี้นะครับสรุปแล้วก็ไปใส่ใน Samsung Note ก็ได้
แน่นอน นี่คือสรุปของวิดีโอ วิดีโอนี้เป็นการสัมภาษณ์พิเศษกับแจ็คสัน หวังในรายการ โหนกระแส
ใครที่ได้ดูรายการนะครับเห็นว่าวันนั้นมีมีมเยอะมากเราไม่อยากได้แค่มีมภาพนิ่งเราสามารถใช้ iSelect นะครับผมทำ GIF ได้ด้วยอย่างเช่นอยากได้ช่วงนี้นะครับก็ลาก Edge Panel ออกมาแล้วก็เลือกใช้ตรงนี้ครับนี่เลย ปุ๊บ ตรงนี้นะครับมันจะมีทั้งเรื่องของการแปลตัวช่วยวาดนะครับ iSelect สามารถทำได้หลายอย่างอย่างที่สามารถทำได้ก็คือทำตัววิดีโอให้เป็น GIF โดยเราสามารถเริ่มบันทึกนะครับผมว่าอยากได้ช่วงไหนนะครับเสร็จแล้วก็ทำการเป็น GIF เองสูงสุดคือประมาณ15วินาทีนะครับ จะแก้ไข JEdit จะทำอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ส่งออกตามโซเชียลก็ได้ครับและตะกี้นี้ตอนที่เราปัดตัวของ Edge Panel ขึ้นมาครับอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันมี tools หรือเครื่องมือเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ยครับจะมีส่วนของตัวช่วยวาดหรือ drawing assist นะครับที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับมีให้เรียกใช้งานง่ายๆนะ พี่แจ็คสันแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> ปิดไปก่อนนะจากเดิมต้องไป Samsung Note ครับเพื่อใช้งานตอนนี้คือ Drawing Assist เนี่ยมีจากตัว Edge Panel ครับกดเข้ามาปุ๊บก็สามารถเลือกเจนภาพนะครับตาม keyword ตาม prompt ที่เราใส่เข้าไปได้ แล้วก็สร้างเลยปั๊บ เอาให้มันร้อนกันไปเลย ป๊าบนี่ อันนี้เห็นว่ามันเป็นภาพประกอบนะครับคือเราสามารถเลือกเป็นภาพการ์ตูน3มิติภาพสีน้ำมันก็ได้เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นภาพการ์ตูน3มิติดูแล้วกัน นี่เห็นไหม โอ้โหร้อนอันนี้คือร้อนอันนี้ดูไม่ร้อนเลยอันนี้ร้อนจริง สุดๆหรือจะลองวาดก็ได้นะครับแล้วก็วาดพระอาทิตย์เลยใหญ่ๆนี่เห็นไหม ใหญ่ๆเลยข้างล่างก็จะมี จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ครับตอนนี้ อ้าวสร้างเลย เฮ้ยนี่ไงพอได้อยู่นะแต่ข้างล่างนี่เราวาดอาจจะไม่เหมือนคนครับก็เลยออกมาเป็นเหมือนกับเป็นเต่าหรือตะภาพสักอย่างหนึ่งครับ จากที่เห็นเทียบภาพไปในช่วงแรกนะครับเดี๋ยวลองมาดูดีกว่าว่าในส่วนของตัวซอฟต์แวร์หรือว่า UI กล้องนั้นมีความเปลี่ยนแปลงแตกต่างจากเดิมไหมมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับไอคอนก็เปลี่ยนนะอย่างแรกเลยนะครับแต่ถ้าเกิดกดเข้ามาก็จะเห็นว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับเรื่องของรูปแบบการใช้งานพอสมควรเหมือนกันนะครับก็คือจากเดิม One UI เก่า 6.1 เนี่ย โหมดต่างๆอยู่ด้านบน นะครับแต่สำหรับ One UI 7 เนี่ยถูกย้ายไว้ด้านล่างครับใกล้มือมากขึ้นแล้วก็เหลือเป็นในส่วนของตัวระยะกล้องซูมที่อยู่ด้านบนนะครับนี่ แต่ว่าตอนนี้ใน One UI 7 ด้านบนมันจะโล่งๆนะครับเหลือแค่การตั้งค่าบางอย่างที่เราเปิดใช้งานเอาไว้มีขึ้นมาโชว์ให้ดูนะครับถ้าเกิดอยากจะปรับเปลี่ยนการตั้งค่าก็มาแต่ที่จุดกลมด้านข้างตรงนี้ครับผมนี่ ก็จะเมนูขึ้นมาเรียกว่าทำให้เราใช้งานหรือปรับตั้งค่ากล้องด้วยมือเดียวได้ง่ายขึ้น เพราะว่าย้ายพวก setting การตั้งค่าครับมาอยู่ที่ด้านล่างทั้งหมดเลย นะถึงเวลาก็ถือมือเดียวแบบนี้ก็สามารถเลือกปรับเปลี่ยนไซส์ภาพนะครับเปลี่ยนสีเปิดฟิลเตอร์เปิด beauty ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับนี่ อยู่ตรงนี้หมดเลย เปิดปิดแฟลช ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเกิดสังเกตคือมันจะมีอีก2ฟีเจอร์ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับก็คือส่วนของตัว motion photo อันนี้พอเราเปิดใช้งานแล้วนะครับทุกครั้งที่กดถ่ายภาพมันก็จะมีเหมือนกับเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับเสร็จแล้วเราสามารถจะมาเลือกเฟรมที่หลังได้แล้วก็มันจะถูกใช้ในการรวมภาพ เพื่อให้ภาพมี dynamic มีสีสันมิติที่มากขึ้นด้วยหรือจะเอาไปทำเป็นแบบบูมเมอแรงเป็น slow motion ก็สามารถเอาภาพตรงนี้ไปใช้งานได้ซึ่งตัว motion photo นะครับก็มีฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือตัวของ Best Face ครับ S24 Ultra ครับอัปเดตแล้วสามารถใช้งาน Best Face ได้ด้วยเปิด motion photo หรือถ่ายภาพหมู่นะครับ group photo มาก็สามารถปรับแต่งหรือเปลี่ยนหน้าเพื่อนทีหลังได้นะครับกรณีที่บางคนอาจจะแบบมีเผลอหลับตามีอะไรแบบนี้นะครับเลือกเปลี่ยนหน้าได้เลยกับ Best Face แต่นี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ารองรับใบหน้าสูงสุดแค่ 5 ใบหน้านะครับจากครั้งที่แล้วเนี่ย S24 Ultra ก็มีตัวของ Galaxy AI อยู่แล้วในการลบคนลบของ Generative Edit นะครับแต่จะมีปัญหาอยู่ว่าการลบบางอย่างจะไม่สามารถทำได้หรือทำได้ไม่เนียนครับแต่ตอน S25 ออกมาเนี่ยโอ้โหมันลบของลบอะไรที่มันดูเนียนมากขึ้นส่วนที่เข้ามาเจนเพิ่มเติมก็ดูเป็นธรรมชาติกว่าเดิมครับรอบนี้ดูเหมือนว่า ของตัว Samsung S24 Ultra เนี่ยอัปเดต One UI 7 แล้วมีการไปใช้ Data ตัวใหม่ด้วยทำให้ตอนนี้ครับการใช้ตัวของ Galaxy AI ในการลบของลบคนเติมของเนี่ยมันเนียนขึ้นเหมือนกับได้ Engine ตัวเดียวกับ S25 มาเลย เช่นเดียวกับตัวของฟิลเตอร์นะครับคือเนี่ยจริงๆก็มีมาหลายรุ่นแล้วนะครับแต่รอบนี้ฟิลเตอร์ชุดสีต่างๆของ One UI 7 เนี่ยทำดีขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมถึงการที่จะเอาภาพมาเป็นต้นแบบในการที่จะปรับโทนคุมโทนนะครับย้อมสีภาพเนี่ยรอบนี้ก็ทำได้ดีขึ้นด้วยเผื่อใครได้ภาพ ref นะครับจากในโซเชียลเขาไปถ่ายมาให้เป็นโทนเกาหลีโทนญี่ปุ่นแบบนี้ลองไปก๊อปมาแล้วก็เอามา apply ใส่ภาพเราได้ครับโทนสีจะเปลี่ยนเลยรอบนี้ทำดีจริง แล้วก็ S24 Ultra ครับหลังจาก One UI 7 ไปเนี่ยก็จะได้ในส่วนของตัว Log ไฟล์นะครับก็คือสามารถเปิดโหมด Log ในการถ่ายโหมด Pro Video ได้แล้วเผื่อใครอยากจะเอาตัวไฟล์ไปแต่งต่อไปย้อมสีนะครับก็สามารถเปิด Log ได้ ถ้าเทียบกับตอน One UI 7 เนี่ยคือจะไม่มีส่วนตรงนี้เข้ามานะครับเช่นเดียวกับตัวของการเช็คแสงนะครับเปิดพวก Zebra เปิด False Color นะครับก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในโหมด Pro Video หลังจากอัปเดต One UI 7 ส่วนฟีเจอร์นะครับที่หลายคนเห็นแล้วว้าวมากตอน S25 มาก็คือตัว Smooth Zoom นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าว่าจะมีใช้งานหรือเปล่านะครับ นี่เฮ้ยนี่ไงมีแท่งมา แนว อ๋อนี่ อ๋อโอเคมัน Smooth Zoom ได้นะครับแต่ดูเหมือนว่ามีความแตกต่างคือตอน S25 Ultra เนี่ยเราเห็นว่าตอนใช้ Smooth Zoom อ่ะมันเลื่อนแล้วมันจะมีการเลื่อนสลับชุดเลนส์ด้วยแต่นี่เหมือนกับว่า ไม่สามารถสลับไปกล้องตัวอื่นได้นะครับอันนี้คือมีมาให้นะครับแต่มีข้อจำกัดก็คือตัว Smooth Zoom บน S24 Ultra เนี่ยมันไม่สามารถจะซูมแล้วเลื่อนสลับเลนส์ให้ได้ก็คือเราใช้เลนส์ตัวไหนในการถ่ายวิดีโอเนี่ยตัว Smooth Zoom จะทำงานกับแค่เลนส์นั้นตัวเดียวแล้วก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์เกี่ยวกับงานวิดีโอนะครับนั่นก็คือ Audio Eraser นะครับเรามีคลิปพอดีเลยที่ไปลองถ่ายน้องมานะฮะ นี่เดี๋ยวลองเช็คเอาลองช็อตที่น้องเดินเซลฟี่แล้วกันประมาณนี้นะครับเห็นว่ามีทั้งเสียงเพลงครับผมแล้วก็เสียง ambient เต็มไปหมดเลยครับเดี๋ยวเราจะลองใช้ Audio Eraser ในการจัดการ noise พวกนี้ออกไปให้หมดเลยนะครับเนี่ยเห็นว่าตัวของ AI เนี่ยมัน detect ได้ว่ามีเสียงคนพูดนะครับมีเสียงฝูงชนแล้วก็สัญญาณรบกวนครับเดี๋ยวจะลอง เปิดแล้วก็ลองไล่ลบไปทีละส่วนนะครับ
ค่ะวันนี้มาทดลองใช้ Samsung ถ่ายนะคะ
นี่ครับจะเห็นว่าส่วนที่เป็นเสียง ambient เสียงน้อยนะครับถูกตัดหายไปเลยนะครับเงียบเลยเห็นไหม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Bean Boy Cafe นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Bean Boy Cafe นะคะ
และนี่ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ Samsung Galaxy S24 Ultra ครับ ได้รับหลังจากอัปเดต One UI 7 ครับ รอนานหน่อยแต่ก็มานะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งตัว S24 ทั้ง 3 รุ่น รวมถึง Z Flip Z Fold 6 ที่อัปเดตกันไปแล้วด้วยนะครับผม ส่วนใครอัปเดตไปแล้วนะครับ ใช้งานเป็นยังไงบ้าง ชอบไม่ชอบตรงไหนกับ One UI 7 เวอร์ชันใหม่ หรือมีอะไรอยากให้เราแนะนำเพิ่มเติม หรือมีอะไรอยากบอกเราก็เม้นต์มาได้เลยนะครับ วันนี้ผมภาคทีมดรอยแซนนะครับ ลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้า เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ารุ่นถัดไปนะ S23 22 จะอัปเดตตอนไหน และจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะฮะ